ปลัดกระทรวงดีอียืนยันการระงับธุรกรรมจำกัดเฉพาะวงเงินต้องสงสัยเอี่ยวบัญชีม้าไม่ได้ระงับทั้งบัญชี วันนี้ สิบสี่ กันยายน หกสิบแปด ศาสตราจารย์พิเศษ วิสิต วิสิตสระอัดปลัดกระทรวงดีอีเป็นประธานประชุมร่วมกับตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทย ตัวแทนสถาบันการเงิน ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการการอายัดบัญชี หลังมีผู้ถูกอายัดบัญชีที่สุ่มเสี่ยงเป็นบัญชีม้าจำนวนมาก และกรณีนี้พบมีประชาชนทั่วไปได้รับความเดือดร้อน โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ปลัดกระทรวงดีอีเปิดเผยว่าที่ประชุมได้ถกเถียงกันในประเด็นการคัดกรองบัญชี ว่าต้องใช้หลักเกณฑ์ใดในการแบ่งแยกประเภทระหว่างบัญชีทั่วไปและบัญชีม้า รวมถึงการสกัดกั้นบัญชีนั้น มีการตรวจสอบผ่านระบบใด และใครคือผู้มีอำนาจในการสรุปว่าบัญชีใดสมควรจะถูกอายัด ขณะเดียวกันยังได้หารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหา หลังการประชุมที่ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง ศาสตราจารย์พิเศษ วิสิต วิสิตสระอัดปลัดกระทรวงดีอีเปิดเผยว่า กรณีที่เกิดขึ้นเป็นกลไกที่นำมาใช้สำหรับติดตามช่วยผู้เสียหายที่ถูกกลุ่ม call center หลอกทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระงับการใช้บัญชีชั่วคราว เพื่อไม่ให้มีการโอนเงินของผู้เสียหายต่อ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การอายัด เป็นเพียงการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราว และเป็นการระงับวงเงินเฉพาะจำนวนที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ ไม่ใช่การระงับการทำธุรกรรมทั้งหมด ทั้งนี้หลังเกิดเหตุหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานงานผ่านศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือ เอ โอ ซี เพื่อให้เร่งจำแนกบัญชีของบุคคลธรรมดาและกลุ่มบัญชีซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการอาชญากรรมออนไลน์สำหรับการตรวจสอบเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะมีข้อมูลทางการเงินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็จะทำให้ทราบว่าบัญชีที่แจ้งมาเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาหรือเป็นบัญชีม้าที่แอบอ้างแจ้งข้อมูลเพื่อหวังให้ธนาคารปลดล็อกวงเงินหรือไม่โดยเท่าที่ได้รับรายงานทราบว่าขณะนี้มีผู้ได้รับผลกระทบแจ้งข้อมูลผ่านศูนย์ เอ โอ ซี ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คนคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาของผู้แจ้งทั้งหมดได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนปัญหาที่ได้รับแจ้งว่าการบริการผ่านศูนย์ เอ โอ ซี ติดขัดเนื่องจากมีคู่สายไม่เพียงพอนั้นเบื้องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งแก้ปัญหารวมถึงประสานเจ้าหน้าที่จากสถาบันการเงินเข้ามาช่วยตรวจสอบเพื่อให้กระบวนการรวดเร็วยิ่งขึ้นการระงับธุรกรรมลักษณะนี้เป็นคนละส่วนกับการอายัดบัญชีที่ตำรวจและปปงดำเนินการพร้อมกำชับให้ผู้เสียหายประสานข้อมูลผ่านสายด่วน เอ โอ ซี โดยตรงเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่ม call center อาศัยสถานการณ์ดังกล่าวสวมรอยอ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรหาเพราะศูนย์ไม่มีนโยบายโทรหาผู้เสียหายก่อนในวันนี้ที่ประชุมมีมติให้สร้างกลไกตรวจสอบเพื่อเพิกถอนการทำธุรกรรมผ่านบัญชีซึ่งถูกล็อกไว้ชั่วคราวสำหรับแยกบุคคลธรรมดากับผู้ที่กระทำความผิดแล้วแอบอ้างเข้ามาในระบบ เอ โอ ซี ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard ก็ติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ